สวัสดีจ้า เย็นวันอาทิตย์เนาะ หลังฝนตกหนักมาก ตอนนี้น้ำประปาก็ยังไม่มาเลยนะ แต่ว่าไฟมาแล้ว ก็ ฝนหยุดแล้วเราก็จะมาพรวนดิน แล้วก็ใส่ดินใส่ปุ๋ย ให้ต้น Kale กับปูเล่สักนิดนึงเนาะ เพราะว่าก็ไม่ค่อยได้ดูแลเขาที่บอกว่าถ้าปรุงดินดีๆ เราก็จะทิ้งเขาไว้สักพักนึง แต่ยังไงก็ต้องมาช่วยกันดูแลเขาเนาะ เริ่มแรกเลย ไม่ว่าจะเป็นปูเล่หรือ Kale เนาะ สังเกตดูด้านล่างสุดของใบล่างสุด ส่วนมากจะมีใบเหลืองเนาะ อันนี้เขาเรียกว่าใบเหลือง เราก็ต้องช่วยเอาออก ถ้าเราเห็นใบเหลืองเนาะ เราไม่ต้องเสียดายเนาะ แนะนำว่าเอาออกเลย เขาจะได้มีใบสวยๆขึ้นมา อันนี้ใบเหลืองๆนี่เราเอาออกเลยนะจ๊ะ ถ้าเจออันที่แบบไม่แข็งแรงไม่สมบูรณ์อะไรก็เอาออกไป แล้วเดี๋ยวเราจะได้มีพื้นที่ในการใส่ปุ๋ยพรวนดินให้เขาหน่อยเนาะ ใบล่างๆเราขออนุญาตเก็บเนาะ เก็บออกซะหน่อย จริงๆใบนี้ยังดีอยู่เลยเนาะ <laughs> เก็บออกซะหน่อยอะ พอเราเก็บใบเรียบร้อยแล้วสังเกตดูปุ๊บ โอเค ไม่มีปัญหา รายการถัดไป พรวนดินนิดนึง ชึบ อันนี้นะ อุปกรณ์การพรวนดิน เรียกว่าเขี่ยๆดีกว่าเนาะ อย่าเรียกว่าพรวนเลย เขี่ยๆหน้าดินนิดนึง หน้าดินของเราเนี่ยเราจะใส่แกลบเนาะ สังเกตดูมันจะเป็นแกลบดิบ เรียกแกลบดิบ ไม่ใช่แกลบดำเนาะ แกลบดิบ อ่ะ แล้วก็พรวนให้ทั่วบริเวณ ทีนี้เราปรุงดินมาแล้ว ดินเนี่ยเราจะไม่ได้ใส่ปุ๋ยคอกขี้วัวให้มันเยอะเกินไป เราใส่เป็นเหมือนดินปลูกเลย คือเหมือนเพิ่ม เพิ่มเนื้อดินให้เขานิดนึง เพราะว่าสังเกตดูดินมันลงไปประมาณแบบ ลงจากกระถางที่เราทำเอาไว้อะ ประมาณแบบ ลงไปสองนิ้วละ เยอะละ แล้วก็มาใส่ดินเพิ่ม แล้วก็เดี๋ยวเราจะโรยแกลบดิบอันนี้เนาะ เพิ่มกลับไปให้เขาอีกนิดนึง มา เราปรุงดินมาแล้ว เราก็ใส่เลย เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราใส่แค่ปุ๋ยคอกขี้วัว เราจะต้องใส่ อย่าติดโคนต้นเกินไป แต่ว่าของเราที่เราบอกว่าเราไม่ได้ใส่แค่ปุ๋ยคอกขี้วัวเนาะ เราใส่ดินเลยแหละ เพราะเราว่าเนื้อดินของเรามันพร่องลงไป อืม อ่ะ ใส่มันไม่ต้องเยอะเนาะ ไม่ต้องใส่แบบเต็มล้นกระถางนะ ใส่แบบเหมือนให้เหมือนตอนแรกที่เราปลูกเขาอะ เพราะว่าพอเรารดน้ำไปเรื่อยๆดินมันก็ทับถมกันใช่ไหม มันก็ทรุดลงไป เราก็ช่วยเขาหน่อย อ่ะ ใส่ประมาณนี้พอเนาะ วันนี้ฝนตกแล้ว เราก็จะไม่รด ใส่เสร็จ จริงๆก็ยังนึกในใจว่าจะไม่คลุมแล้วเนาะ คลุมดีกว่า ติดคลุม คลุมแล้วกัน ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าคลุมกับไม่คลุมอะไรดีกว่า ใครรู้ก็แชร์มาหน่อยแล้วกันเนาะ ที่ร้านอ่ะจะแบบที่ร้านขายไอ้เครื่องปลูกเครื่องปลูกเนี่ยจะชอบแซวประจำเลย ซื้อไปทำไมพี่ไม่ต้องซื้อไป ไม่ต้องใช้ มันร้อนมันอบอะไรต่างๆเนาะ น้องคนขายห่วงมาก อ่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อย อืม สวยงาม ที่คลุมเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอก อยากได้ให้มันสวยงาม มันจะดูเรียบร้อยอะ เสมือนหนึ่งอยู่แบบ อืม เลือกสวนไร่นาจริงๆ เสร็จไปแล้วนะหนึ่งต้นนะ ต้นถัดไปดีฝ่า ต้นไหนดี ต้นไหนดีงาม เอาออกก่อน มา เอาคนนี้ก็แล้วกัน อืม ใครเสร็จแล้วลงไปก่อนนะจ๊ะ เพราะว่าจะได้เคลียร์พื้นที่ เหมือนกันเลย มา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  มาดูก่อนว่าคุณมีใบเหลืองหรือเปล่า เหมือนเป็นคุณหมอนะ มาเช็คอาการก่อน อ่า คุณมีใบเหลืองนะครับ ก็เอาออก เห็นไหมคะ คุณมีใบเหลืองนะครับ เอาออก พวกใบไม้ที่เราโกยออกมาเนี่ย เดี๋ยวเราเอาไปแบบใส่ใต้ต้นไม้อะไรที่ดินมันทรุดลงไปได้เนาะ โอเค อ่า สังเกตรอบต้นเรียบร้อย ไม่มีปัญหาใดๆ มาพรวนดินให้เขานิดนึง ชุบๆถ้าเจอวัชพืชก็เอาออกซะหน่อยเนาะ เจ้าพืชไม่มาช่วยเลยวันนี้เจ้าพืชโอเคใส่รอบต้นนะโอเคเรียบร้อยจ้ะ แล้วคุณหนูก็ห่มผ้านะคะลูก คุณหนูก็ต้องห่มผ้าทุกคนนะคะ เดี๋ยวว่าจะกลับทำเลนิดนึงด้วย เพราะว่า สมมติต้นไหนอยู่ทำเลตรงไหนใช่ป่ะ เขาก็จะแบบเหมือนสมมติโดนฝนอะเป็นร่องฝนพอดี ร่องฝนของของไอ้สแลนของเราอะเนาะ มันก็จะโดนน่าเอ็นดูอยู่คนเดียวอะเราว่ามันต้องแบ่งกระจายความเสี่ยง เปลี่ยนทำเลเขาซะหน่อย โอเค เรียบร้อย สวยไหม อารามอารมไหม ประมาณนี้เนาะ อันนี้คือวิธีการ เหมือนอารมณ์บำรุงอะเนาะ ทั้งบำรุง ทั้งเช็คใบ ทั้งเพิ่มดิน แล้วก็คลุมดิน ประมาณนี้เนาะ อ่ะ เรียบร้อยจ้า บาย